การกลับมาของทักษิณน,นะครับก็เริ่มต้นทําให้มีโอกาสนะที่ประเทศไทยจะเสียผลประโยชน์นะครับทางทะเลไปให้กับกัมพูชากึ่งหนึ่งนะครับก่อนนั้นในขณะทีทักษินหลบนี้ทักษิณก็เคยเป็นที่ปรึกษาของคุณเซนมาก่อนเรื่องนี้จับจามองให้ดีนะครับกระแส สวัสดีครับมาพบกับผมเทศศักดิ์จิมกิตวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววีหกหนิวนะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจในแง่ขงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองอีกครั้งหนึ่งฮะโดยเฉพาะการเคลื่อนไหวของทักษิณชินวัตรคราวนี้ออกหน้าออกตาไม่สนเดินหน้าชนอย่างเต็มรูปแบบที่อดพูดไม่ได้ก็คือเรื่องของเขตทับซ้อนทางทะเล ความจริงเขตทับซ้อนทางทะเลนี่มันไม่ใช่เป็นเรื่องเส้นเขตแดนหลักมันก็คือว่าประเทศเราอยู่ตรงนี้มีไหลทวีปอยู่ตรงนี้ลากไป200ไมล์ทะเลอันนี้ตามกฎหลักกฎหมายสั่ากลประเทศเพื่อนบ้านสมมติกัมพูชาไหลทวีปอยู่ตรงนน้นลากมา200ยไมล์ทะเลเกยกันตรงไหนเราถือว่าเป็นเขตทับซ้อนเขตทับซ้อนตรงนั้นถ้ามีทรัพยากรอยู่ ก็ถือว่าแบ่งกันคนละห้าสิบเหมือนสิ่งที่เราทํากับมาเลเซียมาแล้วอันนี้ก็เป็นหลักที่คงต้องทําเพราะไม่อย่างนั้นน้ำมันแกส๊สที่มีอยู่ตรงนั้นเนี่ยอีกสักไม่เกินยี่สปีก็ใช้ไม่ได้แล้วนะเพราะว่าคนเริ่มรังเกียจฟอสซิล แต่ไปใช้แต่กลีนอย่างเดียวเพราะฉะนั้นก็ถ้าชา้าก็เท่ากับว่าทิ้งทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ใต้ดินก็เลยต้องอาจจะต้องทำแต่ทำเนี่ยผมกำลังให้เขาศึกษานะว่านอร์เวย์เนี่ยเขาทำยังไงที่เอาผลประโยชน์ที่เป็นธรรมชาติเป็นทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยมาแบ่งกับประชาชนแบ่งผลประโยชน์ให้กับประชาชน ท้งประเทศนี่กำลังให้เขาศึกษาว่าเป็นไปได้ไหมแต่ในคะแนนเดยียวกันมันจะทำให้พลังงานที่เราผลิตขึ้นมาเนี่ยถูกลงไปเฉลี่ยพลังงานที่เรานำเข้าทำให้เราเก็บค่าไฟได้ถูกลงเราทำให้เราใช้น้ำมันได้ถูกลงใช้แก๊สหุูต้มได้ถูกลงนี่คือสิ่งที่จะต้อง เรับจริงเ <inqu iet S 1> นี่ย M O U 44เนี่ยคืออะไรรู้ไหมคือบันทึกข้อตกลงที่จะคุยกันในเรื่องที่ไม่ได้ตกลงกันคือมันไม่ได้เป็นข้อตกลงเข้าใจไหมที่ที่มันไม่ต้องเข้าสภาไม่เลยเพราะเป็นเป็นบึ้กบันทึกข้อตกลงที่จะคุยกันในเรื่องที่ทั้งสองฝ่ายไม่ตกลงกันแล,แล้วเราไม่ตกลงที่ไม่ตกลงกันอ่ะจะคุยในกรอบเนี้ย ว่ามันจะปรับตัวอย่างเข้าหากันได้อย่างไรนั่นคือแนวเป็นแนวข้อตกลงที่ข้อตกลงเนี่ยแนวที่จะคุยกันไม่ได้เป็นขาตรตกลงอะไรกันเลยเป็นแนวเชื่อคุยกันนะฮะซึ่งมันมีกฎหมายรองรับอยู่กฎหมายรองรที่สุดที่สัญญาระหว่างสยามกับฝรั่งเศสตอนสมัยที่เขา กัมพูชาเป็นอาณาจิกรฝรั่งเศสมันมีสุธิยามีข้อตฎหไม้เราประเทศหมดทุกอย่างเพราะนั้นไม่ต้องตกใจเลยไม่มีอะไรเลยสังเกตดูไหมตอนที่สมัยที่ผมเป็นปนายกอะตอนที่มีปัญหาเรื่องการบุกเผาฐานทูตไทยนั่นก็คือเพื่อนกันเลยสนิทกันเลยนะแต่ถือว่าผลประโยชน์ประเทศมาก่อนแล้ววันนั้นผมก็ส่งเครื่องบินไปรับคนไปเลยโดยที่ก็คุยกันบอกให้รู้ว่า เขาเอาไม่อยู่ผมจะส่งเครื่องไปรับนะผมก็ส่งไปรับก็ไม่เห็นมีเลยคือผลประโยชน์ประเทศมาก่อนนะครับความเป็นเพื่อนก็คือเพื่อนแล้วผลประโยชน์ประเทศคือผลประโยชน์นประเทศเจนญญเป็นไครตั้งตัวเองเป็นเป็นใหญ่เป็นสมเด็จจะมาตั้งลูกตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีลูกตัวเองเป็นพบวทบยึดเขมรทั้งหมดแล้วทักษิณคบกับหุ่นเซนมากๆเยทักษิณเนี่ยพฤติการเหมือนกันไหมนะ ตัวเองเป็นนายกพ้นไปไม่พอน้องเขยสมชายเป็นนายกถูกไหมน้องเขยไม่พอน้องสาวเป็นตอนนี้เอาลูกสาวแล้วถ้าลูกสาวพ้นเดี๋ยวลูกเขยอีกมันต้องตระก,กูลชินวัฒน์นั่นเหรอที่จะเป็นนายกมนตรีในคุณตั้งพรรคเพื่อไทยหรือบริษัทเพื่อไทยกันแน่ตั้งบริษัทเพื่อไทยมาใครอยากเป็นนายกจ่ายมาใช่ไหมอ้าวเป็นนายกใครอยากเป็นรัฐมนตรีจ่ายมากูก็เอาเงินพวกนี้ไปซื้อเสียงเลือกตั้งได้มาแล้วกูก็ นะขายตําแหน่งกันรงนายกฝ่ายความมั่นคงะครับเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยพื้นนี้เป็นพื้นที่ที่เป็นอธิปไตยของประเทศไทยที่ทางกองทัพเรือนะครับเป็นผู้รับผิดชอบทั้งบนบกและทั้งทะเลนะครับผมมาครั้งนี้เนี่ยหลังจากที่มันมีกรณีที่พูดคุยกันในเรื่องของความไม่เข้าใจเรื่อง m u u 4 4กับเรื่องของพื้นที่กอกูดว่าจะเป็นของกัมพูชา มาที่นี่ก็เพื่อยืนยันว่าที่นี่ก็เป็นของไทยแน่นอนนะครับเป็นมาตั้งนานแล้วนะครับคนที่อยู่ที่นี่ตั้งแต่พื้นฐานเ,าเริ่มเข้ามาต,ตั้งถิ่นฐานที่นี่เนี่ยก็วันนี้ยังมีเรื่องที่ต้องทองําความเข้าใจกันว่ามาก่อนมาหลังแค่ไหนนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นคนพื้นบ้านที่อยู่ที่นี่ตอนนี้เรามีคนสูงอายุอยู่หลายคนนะครับอายุ80 90เนี่ยท่านก็ยังรู้สึกผูกพันกับทันดินนี้แล้วก็ไม่ยอมให้ใครเข้ามาล่วงเกิน แต่ว่าการเจรจาและการพูดคุยกันหลังจากที่ทางรัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีและกร็รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องทั้งหมดรวมทั้งกระทรวงต่างประเทศได้มาชี้แจงรายละเอียดแล้วเนี่ยความเข้าใจก็มีมากขึ้นที่เป็นห่วงก็คือว่าถ้ามีความไม่มั่นใจในคิดพี่น้องประชาชนเนี่ยทำให้การที่จะดําเนินการในกิจการการท่องเที่ยวที่เนี่ยมันอาจจะมีผลกระทบไปดังที่ออกโทรทัศน์ช่องหนึ่งแล้วว่า บ้วานพัดรองในในในจำนวนที่มีอยู่เนี่ยมันหาดเบไปประมาณ20่สิบซแต่วันนี้ที่มาดูแล้วเนี่ยหลังจากมีการเคลียร์ก็เข้าใจมากขึ้นนะครับตอนนี้ถ้ามาดูแล้วก็คือพื้นที่ที่เป็นที่ท่องเที่ยวก็คนก็เข้ามาอย่างเต็มที่ก็ถือว่าความเข้าใจในพื้นที่นี้ก็ดีนะครับผมมานอกจากจะมายืนยันเรื่องของพื้นที่ของประเทศไทยนะครับก็ท่านก็จะเห็นว่าเรามีคนอยู่ที่นี่นะครับมีกองทหารอยู่ที่นี่มี ตัวราชการนะครับที่ปกครองอำเภอเกาะกูดมีตำรวจมีอะไรอยู่ที่นี่ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ท่านสบายใจได้ท่านมองดูอากาศอาณาบริเวณต่างๆแล้วเนี่ยมีธงชาติไทยปักมีอุปกรณ์ยุทธุปกรณ์ที่จะใช้ป้องกันประเทศอยู่แล้วเพื่อผลประโยชน์ให้อนาคตในเวลาที่เราล้มในเวลาที่เราไม่มีทาไมคุณไม่ช่วยเรานะคะแล้วคุณยังบอกให้จำไปว่าไม่ย้มไป ให้ล้มไปและให้สร้งสายการบินแห่งชาติขึ้นใหม่นี่คือวิธีคิดของคนในรัฐบาลต่อสายการบินแห่งชาติ64ปีนะคะณวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราคิดว่าการบินไทยไม่ต้องการคนของรัฐเข้ามาเถอพอเถอะค่ะเราบริหารแบบเด็กชนชนเราต้องการความกล่องตัวเราต้องการความโปร่งใสเราต้องการความซื่อสัตย์สจริตเราต้องการบอร์ดที่มีความรู้และทํางานอย่างจริงจัง เราผ่านทนบอดที่ส่งมาจากฝ่ายการเมืองมาหลายสิบปีแล้วและนั่นคือผลที่ทําให้การยิงไทยล้มหลาย,ลาย,ลายเพราะฉะนั้นต้องต้องหยุดต้องหยุดนะคะเราขอวิงวอนไปถึงประชาชนผู้ใช้บริการถึงเจ้าหนี้นะคะทุกคนท่านศุลกากรท้องทับนะคะกลุธนาคารทุกคนที่เป็นเจ้าหนี้การยินไทยว่าขอให้ช่วยกันโบโนนะคะ โกรธโนไม่รับผู้มีหารแทนจากภาครันเพราะนอกจากจะไม่ช่วยให้การอินไทยดีแล้วยังจะทําให้การมีไทยกลับไปล้มละลายรั้งที่สองอีกนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ปรุณานะคะเราเข้ามาทําข่าวสื่อสารไปยังประชาชนคนไทยทุกคนค่ะอยากให้เกาะกูดได้ไหมคืออย่างนี้ครับผมเป็นห่วงมากเลยคนหลงประเด็นทั้งประเทศเรื่องเกาะกูดนะครับรัฐบาลเนี่ยก็บอกว่าเกาะกูดเป็นของไทย แต่พวกผมเนี่ยไม่ได้ห่วงประเด็นนะั้นผมห่วงทะเลทิศใต้ของเกาะกูดที่เคยเป็นของไทยทั้งหมดอะ่ะมันกลายเป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์ทับซ้อนของกัมพูชาได้ยังไงอีกหน่อยเนี่ยเราจุ่มเท้าในเกาะทางทิศใต้ของเกาะกูดและเราบอกไม่ได้ว่านั่นคือพื้นที่ไทยและพื้นที่กัมพูชาเราจะไปหาประมงยังไงแล้วประมงะชาวประมงกัมพูชาจะเข้าได้ไหมหรือในที่สุดเกิดข้อพิาพาท ทหารทั้งสองฝั่งเข้าได้ไหมฐานเรือเพราะอ้างว่าเป็นพื้นที่อ้างสิทธ์ทับซ้อนและสุดท้ายก็คือถ้าเกิดพิพาทกันทั้งสองประเทศต้องออกจากพื้นที่นี้จนกว่าจะเกิดการเจรจาได้ไหมน่าห่วงมากนะครับเรื่องนี้และผมยืนยันเลยว่าเรื่องนี้ความน่ากลัวที่สุดก็คือกฎหมายปิดปากที่เ,าเราประเทศไทยเคยสูญเสียประสาทพระวิหารเมื่อปี2555 25. ว่ามีการปล่อยให้มีการขีดเส้นแผนที่ ที่ไทยไม่ได้ปฏิเสธและการสำแดงอำนาจอธิปไตยของกัมพูชาที่ฝ่ายไทยไม่ได้ปฏิเสธเราก็เลยสูญเสียประสาทพระวิหารใ,ในปี2505จากสารโลกในฐานะโดนกฎหมายปิดปากทีนี้กัมพูชาเขาขีดเส้นคร่อมเกาะกูดเป็นรูปตัวอยู่แล้วก็ทะลุลงไปมันเท่ากับละเมิดทะเลอาาเขต12ไมล์ทะเลรอบเกาะกูด24ไมล์ทะเลรอบเกาะกูดทะลุไปเลยนี่แหละครับ มันเป็นพื้นที่ของไทยครับตามกฎหมายทะเลสากลในปี2515ปี2516ประเทศไทยจึงไม่อยากให้ซ้ำรอยประสาทพระวิหารจึงประกาศเป็นพระบรมราชโองการสมัยรัชกาลที่9โดยจอมพลถนอมประกาศว่าประเทศไทยมีเส้นไหลทวีปตามกฎหมายทะเลสากลแบ่งครึ่งมุมระหว่างเกาะกูและเกาะโกนแล้วก็ลากเส้นลงมา แล้วทั้งหมดเป็นทะเลของไทยไม่มีพื้นที่ทับซ้อนปัญหาการทับซ้อนทางทะเลของไทยกัมพูชาไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นเฉพาะสองประเทศนี้ไทยมาเลไทยเวียดนามเจรจากันได้หมดเพราะพระบรมราชโองการสมัยปี2516บอกว่าหากมีพื้นที่ติดกันให้เจรจให้เจรจากันได้ภายใต้กฎหมายทะเลสากลกฎหมายทะเลสากลไม่สามารถจะเจรจาได้ภายใต้ MOU 2544ที่มีเส้นของกัมพูชา คร่อมเกาะกูดล,ลึกเข้าไปในอ่าวไทยและทำให้ไทยนั้นไม่ได้ปฏิเสธนะครับจากเดิมปฏิเสธปี2516กลายเป็นไม่ปฏิเสธอาจจะซ้ำรอยสารโลกกรณีประสาทพระวิหารได้นะครับที่ตัดสินให้ไทยแพ้พวกเราเนี่ยห่วงขนาดนี้ดังนั้นรัฐรัฐบาลควรจะเริ่มเจราจารในพื้นที่ทับซ้อนจริงๆเท่านั้นโดยภายใต้กฎหมายทะเลสากลไม่ใช่ mou 2544 ที่มีพื้นที่ทับซ้อนเกินจริงไปมากในขณะนี้ก็หวังว่ารัฐบาลจะฟังนะครับเพราะว่าหน้าห่วงคือกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยตัดตอนพระบรมราชองการปี2516ออกมาแถลงข่าวว่าสามารถเจรจาตกลงกันได้โดยลืมไปว่าต่อท้ายพระบรมราชองการว่าอยู่บนมูลฐานอยู่บนมูลฐานของกฎหมายทะเลสากลนนะครับ ดังนั้นต้องทําให้เหมือนกันทุกประเทศเราถึงจะเจรจากันได้ไม่งั้นอันตรายครับไทยอาจจะสูญเสียพื้นที่ทะเลใต้เกาะกูดมากกว่าที่เราคิดปังงงก็จะไม่ได้หรืออาจจะเกิดความไม่มั่นคงและเกิดการทะเลาะเบาแหวงหรือมหาอำนาจเข้ามาในพื้นที่ีได้นะครับสุดท้ายคือสมมุติแบ่งกันได้ทุกในทุกวันนี้ปิตโตเรเลียมใต้พิภพ,พ,พของอ่าวไทยนั้นเป็นของสมรัทานต่างชาติไปหมดแล้วนะครับในราคาถูกๆด้วย เราแทบไม่ได้อะไรครับดังนั้นจึงต้องคํานึงถึงเรื่องนี้ว่าประเทศไทยได้ประโยชน์อะไรทั้งมิติของความเป็นธรรมในกฎหมายทะเลสากลทั้งประโยชน์จากปิโตรเลียมในอ่าวไทยหวังว่ารัฐบาลจะทบทวนเรื่องนี้นะครับให้เหลือพื้นที่อ้างสิทธิ์ทับซ้อนเล็กที่สุดภายใต้กฎหมายทะเลสากลอย่างนั้นประชาชนจะรับได้ครับ,บรอบนี้ทักษิณชินวัตรก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับหลังจากที่เดินทางไปหาเสียงเลือกตั้งไปกฐินที่จังหวัดอุดร เพื่อที่จะสนับสนุนพักของเพื่อไทยนะครับโดยมีลูกสาวที่เป็นหัวหน้าพักเพื่อไทยในการทักษิณก็ชมลูกสาวโอ้ยทำงานเก่งทำงานดีนะครับเรื่องของ MOU44 ทักษิณยอมรับแล้วนะครับว่าที่ผ่านมาเขามีการเจรจาและก็จะมีการเจรจาเรื่องผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นทักษิณก็มีการแสดงวิสัยทัศน์ในการของนชั่นนะครับก็ยืนยันรอบนี้ทักษิณก็ออกมาเหมือนเดิม ทักษณิณไม่ยี่ระยังมีการยกประเด็นที่กัมพูชาเผาสถานทูตไทยในกะารแสดงความไม่พอใจประเทศไทยในสมัยที่ทักษณิณดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัมตรีมาก่อนแล้วก็ต้องมีการอพยพเจ้าที่สถานทูตไทยเดินทางออกจากประเทศกัมพูชานะครับสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เราคงเห็นชัดเจนนะว่ามีการเจรจาเกิดขึ้นองค์อิงกเร่งที่จะให้มีการเจรจาเ o u รเรื่องของผลประโยชน์ในอ่าวไทยในพื้นที่ของไทยนะครับและเขเมรอ้างว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนตั้งแต่ปี2 5 4 4เป็นต้นมาทักษิณรู้ปเป็นอย่างดีฮนะรเรื่องของสนธิสัญญาฝรั่งเศสจากฟางการที่เข้าให้สัมภาษณ์นะครับแต่ผมเรียนหุ้นส่วนฮนะตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5เราเสียพระตบองศรีชพลเสียมเรียบปัลลิตนะครับเพื่อที่จะรักษาเกาะกูดและพื้นที่ทางทะเลไว้นะแต่ปรากฏว่าตั้งแต่ปี2 5 4 4เป็นต้นมา ทักษิณบอกว่าพื้นที่ดังกล่าวทางทะเลเป็นพื้นที่ทับซ้อนรอบนี้มาอีกเหมือนเดิมนะหลังจากที่ทักษิณสปีดไปอุงอิงมาอุงอิงก็บอกว่าพื้นที่ดังบกเนี่ยเป็นของไทยนะฮะภูมิธรรมเบชชัย,ชยก็เดินทางไปที่เกาะกูดไปดูพื้นที่ในฐานะร,รัมรีว่าการกระทรวงกลาโหมแต่สิ่งที่น่าสนใจนะครับน่าสนใจมากไม่ใช่น่าสนใจธรรมดานะครับ ก็คือจะมีการจุรจาตั้งคณะกรรมก,การขึ้นมาจะมีการเจรจาในพื้นที่อ่าวไทยไม่ใช่อ่าวกัมพูชานะครับที่ผ่านมานะครับคนไทยก็พูดกันมปเยอะแล้วล่ะนะฮะตามหลักวิชาการแต่สถาบันนี้ยืนยันว่าพื้นที่ทางทะเลเป็นพื้นที่ทับซ้อนระหว่างไทยกับกัมพูชาแต่เราเสียดินแดนมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5เพื่อปกป้องเกาะกูด นะและปกป้องพื้นที่ทางทะเลและตั้งชื่อว่าอ่าวไทยไม่ใช่อ่าวกัมพูชาการกลับมาของทักษิณน,นะครับก็เริ่มต้นทําให้มีโอกาสนะที่ประเทศไทยจะเสียผลประโยชน์นะครับทางทะเลไปให้กับกัมพูชากึ่งหนึ่งนะครับก่อนน้นั้นในขณะที่ทักษิณหลบหนีทักษิณก็เคยเป็นที่ปรึกษาของคุณเซนมาก่อนเรื่องนี้จับตาบมองให้ดีนะครับกระแสการต่อต้านกําลังเพิ่มมากขึ้นและที่เห็นวันนี้คือทักษิณยอมรับ ว่าจะต้องมีการเจียจาซึ่งลูกของเขาเดินหน้าเต็มสูบในการเจียจาเพื่อจะแบ่งสมบัติของประเทศให้กับกัมพูชาไปส่วนหนึ่งขอบคุณที่บอกต่อกอับคุณที่แชร์ต่อกอับคุณที่เล่าต่อกอับคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเต์ศักดิ์จิมกิตวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ใครถามว่าเธอคือชนชาติใดหากคำตอบเธอคือไทยและหมายถึงชาติเดียวกัน,กนคือบ้านหลังนี้ที่เราทุกคนผูกพันย่อมมีหลายอย่างในบ้านที่ต้องช่วยกันดูแลจากเกิดภาคไหนเราก็คือไทยด้วยกัน มีหลักให้เรายึดมั่นและนั่นก็คือแก่นแท้จิตวิญญาไทยอ่อนน้อมแต่ไม่อ่อนแอห้อยไ,ได้แต่อย่าโยมแพ้ให้แก่อายุที่ทำลูกหลานเลยสามสามีบนพื้นไตรรงนั่นคือความหมายตรงตร เป็นเสาหลักฟังให้ใครเป็นใ การไว้ก้าวให้ทันโลก